สวัสดีค่ะพี่น้องคะ วันนี้เราจะมาเติมนะคะ เมนูแรกของเราเนาะ ไข่เจียวกระเทียมป่านะคะ อืม เมนูง่ายๆแต่อร่อยถูกใจ นี่ก็คือกระเทียมป่าที่เราล้างไว้แล้วนะคะ เอ้า นี่เราก็จะมาตัดกระเทียมป่ากันเลยนะคะ
House.
อือหือ ใส่ลงไปเลยเต็มที่ ไข่เจียว เปิดกระทะไว้แล้วนะคะ กินกับข้าวเหนียววันนี้ หลังจากเมื่อกลางวัน กินส้มตำ แล้วเนาะ ปรุงรสชาติก็ง่ายๆเลยนะคะก็จะมีแค่รสดี ซีอิ๊วขาว นี่จะไม่ใส่พริกนะคะ อืม คลุกกันเลย ถ้วยเล็ก เมนูนี้ต้องทดลองนะคะยายจ๋าชอบกินสดสามีก็กินสดนะหวาน ไข่เจียวผัด หมูสามชั้น อร่อย แล้วแต่ชอบเนาะ ผัดเปล่าๆกินกับ น้ำพริกกินกับข้าวก็อร่อยนะคะโอเคเดี๋ยวเราขยับมาที่เตาเลยจ้า น้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะคะก็ใส่ลงไปเลย อืม หอมค่ะพี่น้องค่ะ เรามาดูกันนะคะ อืมข้างล่างเหลืองแล้ว น้ำมันร้อนอยู่เมื่อกี้ นี่เราก็จะมาพลิกกัน จะพลิกสวยไหมเนี่ย จะสวยไหมหนึ่งสองสาม อุ๊บนี่ ไข่เจียวกระเทียมป่าพี่น้องค่ะ นี่เราก็จะมาทำน้ำพริกนะ จิ้มน้ำพริกเนาะ ขอให้กรอบๆนิดนึงนะคะ กรอบนอกนุ่มใน เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะ นี่ กระเทียม ทอดไข่เจียวนะคะพี่น้อง